ตอนเทคนิคในการประเมินตนเอง
จริงๆแล้วการประเมิน ไม่ว่าทำอาชีพอะไรมันก็ต้องทำนะคะ นี่ เพราะว่าการประเมินเนี่ยมันเป็นจุดที่เราจะ มันทำให้เราพัฒนาต่อไปได้เอางี้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าจำเป็นไหมก็คือจำเป็น ครูก็ควรจะประเมินการสอนของครูด้วยว่าสิ่งที่ครูต้องการให้เด็กได้หรือว่าวิธีการสอนของครูเนี่ยมันดีหรือยัง อันไหนดีแล้วอันไหนต้องปรับปรุงอันไหนจะทำให้ดีขึ้นไปได้อีกเรื่องการประเมินตัวเองของคุณครูเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะจริงๆการประเมินทุกอันอย่างที่หมอพูดไปแล้วว่าเราก็ต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะประเมินแล้วเราจะเห็นอะไรเป้าหมายของเราคืออะไร วิธีการว่าเราจะประเมินเองก็อาจจะเป็นลักษณะว่าครูอาจจะเทปวิดีโอตัวเองตอนสอนก็ได้ดูว่า ให้เห็นว่าเอ๊ะเราทำอะไรแล้วเด็กๆเป็นยังไงมีอะไรที่ระหว่างสอนเราอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าแล้วครูก็มาดูคือการที่เราทำตอนนั้นกับการที่เรามาดูตัวเองทำเนี่ย มันต่างกันครูสามารถที่จะประเมินตัวเองโดยที่ตัวเองเป็นคนประเมินเองก็ได้โดยที่เรา set criteria หรือตั้งเป้าหมายเอาไว้ชัดเจนแล้วก็ได้ หรือสองครูอาจจะให้คนอื่นมาช่วยประเมินก็ยังได้นะคะอย่างเช่นครูอาจจะตั้ง มีกลุ่มเพื่อนที่เป็น buddy กันหรือว่ามี supervisor คือเป็นครูพี่เลี้ยงที่มาช่วยเราก็ยังได้ ก็อาจจะดูกับวิดีโอก็ได้นะคะคือครูเทปวิดีโอระหว่างที่สอนระหว่างที่กำลัง สอนบทเรียนเนี่ยแล้วก็มาดูแล้วให้เขา comment แล้วเราก็ดูไปด้วยหรือว่าจะให้เขามานั่ง observe ระหว่างที่เราสอนก็ยังได้แล้วให้เขาช่วย comment feedback หน่อย ว่าเอ๊ะตรงไหนที่ทำได้ดีตรงไหนที่จะควรจะ ปรับปรุงหรือว่าทำให้ดีขึ้นไปอีก นะคะอันนี้ก็จะเป็นการประเมินที่จะช่วยให้ครูเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาการสอนตัวเองให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกได้
จากข้อมูลผลการวิจัยด้านการศึกษาของมูลนิธิบิลเกตส์พบว่าประเทศที่มีผลการเรียนที่ดีที่สุดไม่ใช่อเมริกา แต่กลับเป็นเซี่ยงไฮ้ในประเทศจีน พวกเขาติดอันดับหนึ่งทั้งการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้เป็นเพราะการใช้เครื่องมือในการวัดผลวิธีการสอนที่มีประสิทธิภาพ โดยมีผู้สังเกตการดูวิดีโอครูในห้องเรียน และให้คะแนนบนพื้นฐานหลายๆด้าน เช่น กระตุ้นนักเรียนด้วยคำถามหรือไม่ความหลากหลายในการอธิบาย แรงจูงใจที่ใช้ในห้องเรียน พร้อมกับแลกเปลี่ยนระหว่างครูด้วยกัน เพื่อพัฒนาการสอนในทุกสัปดาห์นั่นเอง คุณครูหรือโรงเรียนท่านใดจะนำไปใช้เพื่อพัฒนาครูและนักเรียนก็ได้นะคะ